เปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ คุณเอ ก็เป็นเหมือนกับพวกเราทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะกินกาแฟ เงินโทรศัพท์มือถือหมดก็ต้องเติม อยากจะตัดผม ซื้อน้ำดื่ม หรือไปจ่ายบิลต่างๆ วันหนึ่ง คุณเอได้มีโอกาสได้รู้จักกับ ITS เทคโนโลยี ที่โฆษณาว่าสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ คุณเอรีบกลับไปค้นหาข้อมูล เพื่อที่จะศึกษาดูว่า ITS คืออะไร คุณเอตัดสินใจเชื่อมระบบมือถือของตัวเองเพื่อใช้ ITS เทคโนโลยีทันที คุณเอก็ยังใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม กาแฟแก้วละ สี่สิบ บาท ก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิม เติมเงินโทรศัพท์มือถือ หนึ่งร้อย บาท ก็ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาท ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องใช้เงินสดอีกต่อไป แค่จ่ายผ่าน ITS เทคโนโลยีเท่านั้นเอง แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คุณ A ได้รับเงิน refund จากทุกบิลที่คุณ A ได้จ่ายผ่าน ITS เทคโนโลยีไป คุณ A ตื่นเต้นดีใจ ถ้าการจ่ายของเราคนเดียว ก็ยังได้ refund ขนาดนี้ แล้วถ้าแฟนของเราก็ได้ด้วยล่ะ คุณ A รีบกลับไปบอกแฟนทันที ว่าระบบเทคโนโลยีแบบนี้มันมีจริง ๆ และให้แฟนใช้ ITS เทคโนโลยีด้วยกัน เมื่อแฟนคุณ A ได้ใช้ก็ได้ผล เธอเริ่มไปบอกต่อเพื่อนๆ ให้รู้จักกับ ITS เทคโนโลยี จนเกิดเป็นโครงข่ายการใช้งานเทคโนโลยีแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันของโครงข่ายนี้ ส่งผลให้คุณ A แล้วก็แฟน ได้รับส่วนแบ่งเงิน refund จากทุกๆการจ่ายด้วย ทุกคนมีส่วนในการรับเงิน refund นี้ ทุกคนจึง happy กันสุดๆ ตอนนี้แม้คุณ A จะไปเที่ยวต่างประเทศ สอง เดือน สาม เดือน เงินส่วนแบ่ง refund จากโครงข่ายมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวินาที เพราะโครงข่ายที่มียังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และยังใช้จ่ายผ่าน ITS ในชีวิตประจำวันเป็นปกติ